บันทึกความทรงจำ ติดไฟสปอตไลท์ให้กับนักกีฬา หมู่บ้านหว้าเอน สวัสดีวันนี้ KNP Thailand ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ วันนี้จะมาติดไฟสปอตไลท์ให้กับนักกีฬาที่วัดหว้าเอนนะครับ ตามมาดูกันเลยครับว่ามีบรรยากาศการติดตั้งยังไงบ้างครับ
หาคนงานมาขัดเอาเนี่ย
เออเออ
ยมกุ้งก็เอาอะไรแปรงลวดมาถูๆนั้นหน่อยครับ
ทางด้านวัดหลวงพี่เขาก็ช่วยเสานะครับ แล้วก็สีในการทา หมู่บ้านหว้าเอนก็คู่กับวัดหว้าเอน ช่วยกันนะครับ หมู่บ้านช่วยวัด วัดช่วยหมู่บ้านเราก็โอเคครับ ก่อนที่จะทาสีเนี่ย เราก็ต้องทำการขัดใช้แปรงลวด แล้วก็เพื่อที่จะให้สีในอนาคตไม่ร่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็มีพี่ยุทธทีโฟนโมบายหนองกบนะครับ มาช่วยดูแลมาช่วยติดตั้งในครั้งนี้นะครับ อีกท่อนหนึ่งนะต่อจะได้สูง
แล้วมันเสีย
มาเนี่ยวันเนี้ย ทำไมถึงเล่นไม่ได้
เฮ้ยอาร์มอาร์มมีตู้ออกใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวออกโครงเหล็กให้เรียบร้อยเนี่ยวันนี้เลย
ไม่ว่าต้องเย็นอะ
มึงไปเลี้ยงวัวยัง
อ๋อ
ไปแล้ว
กลับมาเหรอให้แวะดูอยู่นะลูกน้องมึง
วัดดู วัดไทย
ตอนนี้เราก็กำลังทาสีอยู่นะครับ เพื่อความ ดูดีขึ้น ใช้เครื่องขุดแบบไม่ต้องใช้แฉลงนะครับ นี่ใช้เครื่องขุดนี่ แล้วก็ซุกเข้าไป โอ้สุดยอดเด็กสมัยใหม่ต้องอย่างเงี้ย
อืม เกณฑ์มาเกณฑ์ลูกน้องมา
มันยังไม่ลึก
เยาวชนของชาติขุดดิน กำลังจะตั้งเสานะครับ ก็ลึกอยู่
ของเราลงเลย
ตอนนี้ก็ทาสีใกล้เสร็จแล้วครับ
ฮะ
ทาสีใกล้เสร็จแล้ว
ไม่ต้องเลย ไม่ต้องจับ
ตอนนี้เดี๋ยวไปแบกเสากันครับเพราะว่าเสาน่าจะใหญ่อยู่ ทีมงานเราก็ยัง
พอแล้วเสาสั้นกว่านะ
ยังไม่ค่อยรู้นะครับตอนนี้ทีมงานเรา ก็ต้องช่วยยก
ไอไอไอ้นั้นไหนแล้ววะ
กันมาครับ ไอ้ด้านะ
เออ
เดี๋ยวจะทำการไปเอาเสาแล้วก็มาต่อเสานะครับ
เขาเห่าอะไรกัน
เสีย
ตอนนี้
ยังไง
หัวหน้างานมาครับ
ยังไง
เฮ้ยหัวหัวหน้างานใกล้เสร็จแล้วครับผม
ยังไง
ตอนนี้ทำการทาสีแล้วก็ขุดหลุมแล้วครับ อันนี้ท่านสสก็
ไปช่วยฝากตังค์พัน
ก็ <laughs> ก็ขอความกรุณาท่านสสครับ ที่มาเยี่ยมชมครับ ท่านสสบาส
ฝากตังค์พันเลย
บาสที่ on tour กับเราทริปทริปอะไรวะทริปนครศรีธรรมราชไม่ได้ถ่ายไปดิเวอร์
โถ่ไอ้เหี้ยที่พวกเควง เหี้ยนั่งรถไฟทีสิบสองสามชั่วโมง
เออ
จุดด้าน
โอ
เฮ้ย้ท่านท่านสสช่วยดูให้หน่อยว่าโครงการเราโอเคไหม นี่ เดี๋ยวผมของงบประมาณ ลูกฟุตบอลนะครับแล้วก็ตะข่ายนะ
โอ้มึงไม่ขอผู้ใหญ่น้อย
โอ้โหไปพาดพิงคนอื่นอีกโอ้
อ้าวว่าคุยพาดพิงคนอื่นอีกไอ้สัตว์ เออคนเป็นผู้ใหญ่ว่าอย่างนี้ดิ
ท่าน
ให้กระบอกแล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลังขุดหลุมครับ ขุดเข้าไปลึกพอสมควร ตอนนี้กำลังทำการออกครับต่อครับ เพื่อที่จะให้สูงขึ้น
มึงพลิกไปทางไหนอะ
ไหนทางกูทางนู้นเนี่ย ทางนู้นตัวตู้อ๋อ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งเออบาสหมุนดิยก
เนี่ยบ้านพลิกได้
ใช้ใบไม้ใบไม้ไงบาสดูกาวดิ
เลยนะ อะไรอะ
กาวน่ะสายกาวอะ
ตรงไหนไงโอ้โห
แต่ต้องเดินไฟนะ
ของมาถ่ายข้าวเลย
อือหือเดี๋ยวให้ไปดิบัสยกเสาลงหลุมพร้อมกัน
เหี้ย โอ้โห
มันจะยากหน่อยนะพี่ยุทธนะแต่ก็ติดแหละ
ไม่ต้องจับน็อต
อืม
เริ่มเลย มันเหงียนได้ทุกคน
อืมปรับได้
กินไป
ตัวในด้วยนี่ว่า นะ
โอเคตอนนี้ก็ โอเคตอนนี้ก็ทำการติดเสร็จแล้วครับ
นี่เข้ากันเนี่ยตัวนี้คนละฝั่งเข้ากันว่ะ
เชื่อมตรงนี้เอา แล้วไปเอาเอาลำบาก
พยุทธนี่ตัดปะเนี่ย
แบบนี้เลย
อ๋อ
ตัดตรงนี้เลย
อ๋อเปลี่ยนใหม่เหรอ
เออเพราะว่าถ้าจะไปตัดตรงนี้มันเชื่อมลำบากตัดตลาด
อ๋อ เออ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  พยุทธเอาเชือกออกก่อนไปตัดออกไป
ความยาวมันจะไม่เท่ากันเลยดิ
เอาดิไม่เท่าได้ไงตลับเมตรก็มี
มีคัตเตอร์ป่ะมีคัตเตอร์ตัดทิ้งไปเลย เชือกเชือกก็ตัดทิ้งไปเลย
ไม่เก็บไว้ตะไคร่ เราจะได้ไปซื้อตอนไหนทีนี้ตะไคร่อะ
เออมีงบ งบหมู่บ้าน
โอ้โหพยุทธเดี๋ยว เอาพยุทธเอาออก
ขยับขยับเรื่อย มากดไปตั้งเลนไง
ไอ้เบิร์มาทางโน้น
ครับ ใครอะ
จ่อย
เออ อันนี้ต่อต่อเสาโกครับ ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วไม่ตรงต้องบัดบิดบิดไปหน่อย
เก้า ได้ไหม
อ๋อ อันนี้วางมือจากหน้าที่การงานมาเลยเหรอ่ะ โอ้โห เสียไหมเสียไหมเออไม้เราต้องออกกำลังกาย ไม่ไหวว่ะ ร่างกายแย่นะ โอ้ออกเสร็จแล้วครับตามกีฬา เราต้องสนับสนุนครับ มีที่วิ่งเล่นออกกำลังกายของหมู่บ้านว่าเอนหรือว่าหมู่บ้านใกล้ๆเรือนเคียงนะครับ อ่ะ โอ้ย ตรงนี้ เสานู้นก็ทำการออกตัดแล้วก็ออกใหม่นะครับ ก็มีเด็กๆมาวิ่งเล่นนะครับเนี่ย เด็ก วิ่งเล่นล่ะ <laughs> เอ้ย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  สุดยอดอะประวัติศาสตร์ โหมุมนี้สวยมากเลยครับ <laughs> มุมนี้สวยมากเลย <laughs> ให้คนแข็งแรงเขาขุด นะ
เดี๋ยวเหยียบเหยียบเหยียบแฟ
แต่รุดว่าอีก มีแรงนะเนี่ย เอ้า
ได้ไง
ได้แล้วไม้เอ้า
มาสวดดิ กลับมาจากกับปักวัฒนสุข
โอ้ยฉันสวดบ่อย
กับเจเจโย ขยับ
พร้อมกันนะ
เอามา
ยัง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 ไม่แห้งเลย
ไม่เป็นไรเอาเลย
ดูแล้วไหมนี่มันจับมือมาด้วยเลย
อ้าวไปนู้นหมดเลยอ่ะ
หางด้วย จับได้ไม่เปื้อนนะไอ้ไม้
อ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวยก ยก
แล้ว
เอา ดังมาก่อนดิ
อันนี้ตั้งเดี๋ยวเทปูนแล้วก็ยึดเสานะครับ แล้วก็ตัดกิ่งไม้ออกนิดหน่อย
แล้วทานตรงนี้มันเป็น
สูงเหมือนกัน ตอนนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์ครับสองดวง หลวงพี่เป็นไงบ้างหลวงพี่ ฮะ
ไม้ดันขึ้นหน่อย
ครับ
แล้วมันจะตก
เออ
คว่ำ
ออกมันจะลนเองเหรอ
แสงมันจะตกอยู่แค่เนี้ย
เออ เดี๋ยวต้องตัดแล้วก็ดันขึ้นหน่อย
ไอ้นี่ไง เอาเอาด้ามด้ามอะไรยาวๆอ่ะดันขึ้นหน่อย
ครับ
ยังเอามาเอาเสาเดียวก่อน
หลวงพี่โอเคนะติดตั้งตรงนี้
เนี่ยนี่ไงเลื่อยเลื่อยชักอยู่อย่างเนี้ยน่ะทางถังขยะสีน้ำเงินอ่ะ
ครับ ครับ
แต่เดินไปถังขยะสีน้ำเงินข้างประตูเหล็กสีเขียวอ่ะ
หลวงพี่ตำแหน่งโอเคนะตรงนี้นะไม่เกะกะนะ
ไม่อ่ะ
โอเค